โคตรเยอะ ไม่หล่นสักทีนะครับผม ประมาณนี้เลย นี่ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาหาทุเรียนนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าน้องเนย ผมเจอหนึ่งลูกแล้ว นี่ครับโอ้โหลูกใหญ่มาก เก็บตอนเช้านะฮะ นี่ครับน้องเนย ต้นใหญ่มากทุกคน นู่นอยู่ข้างบน เหลือไม่เยอะละ เดี๋ยวก็หล่นหมดแล้ว อันนี้ หอมเลยทุกคน กลิ่นหอมมาก นี่ครับเพื่อนๆ โย่ดีพวก นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ชื่อพิกุลทอง นี่เลย ไปครับ นี่ครับ สองลูกแล้ว แล้วก็จะไปหากันอีกนะครับ ต้นนี้ชื่อเขียวมณีครับทุกคน ดูแล้วเหมือนน่าจะไม่หล่นนะ ดูดิ เยอะมาก โคตรเยอะ ไม่หล่นสักทีนะครับผม โอเค ไปหาต้นอื่นต่อ ต้นหนึ่งครับ ชื่อว่าต้นแม่ยินดีนะครับ หนึ่งลูก เช้านี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแป๊บนึง นี่ก็เพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ชื่อต้นวิไลพร โอ้โห เลอะหญ้าเลย สามลูกทุกคน สามลูกทุกคน วิไลพร เช้านี้นะครับ นี่ครับ แต่เยอะครับทุกคน ข้างบนเพียบเลย นู่น เยอะมาก ค่อยๆทยอยหล่นนะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะ แชะ แชะ นี่ครับเพื่อนๆ โห เยอะมากอ่ะ อันนี้หนึ่ง สอง ก็สาม แล้วก็นู่น สี่ อีกต้นหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง ห้า โอเค ต้นนี้ ห้าลูกนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อทีนะ เดี๋ยวจะรีบตั้งชื่อทุกต้นให้เลย จะได้จำได้ นะครับ โอเค นี่ <laughs> ลูกใหญ่มากอะ หนามสั้นอย่างกับ บาปักกระเป้านะตอนนี้ โอ้ เพียบทุกคนเพียบ นี่ครับ โอ้โหนู่นเพียบเลย ยุงเยอะมาก นี่ครับ ขออนุญาตไปเก็บก่อนนะฮะ อันนี้ น่าจะต้น ไหนวะ การที่ดาบอกว่าหรือว่า เดี๋ยวดูทรงแป๊บ มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละต้นเนี่ย น่าจะต้นนี้นะ เดี๋ยวผมรวบรวมแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้เลย นี่ครับ มันก็ไม่เหมือนกันเลยทุกคน เอาเป็นว่าต้นเนี้ยก็คือของการธิดานะ นี่เดี๋ยวไปเอาไปถ่ายรูปแป๊บนึง จะได้จำได้เด้อ ว่า ลูกนี้ลักษณะเป็นยังไง โอเค เชะเชะ เชะเชะ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเป็นทุเรียนเล็กนะ ทุเรียนหมอนทอง แต่ว่าต้นเดิมเนี่ยของพื้นที่ตรงนี้ก็จะมี ทุเรียนคลองแสง นะฮะ นี่ครับ วันนี้หล่น2ลูกนะ นี่ครับอีกลูกหนึ่งครับ แต่พวกนี้คือมันร่วงมาก่อนนะ เพราะกิ่งมันหักไงทุกคน